คำถามที่สิบเอ็ดครั้งที่หกสิบสามตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่แปดให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าคะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ ตัดวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน เอ่อพระอริยโสดาบันมีทั้งหมดสิบแปดข้อ อาตมาอธิบายถึงสิบเจ็ดข้อ ข้อสิบแปดคือญาณเจ็ดพระอริยโสดาบันยังไม่ได้นำเสนอเลยนะ ขอติดไว้ก่อน ไอ้คราวที่แล้วอาตมาพูดถึง เราศึกษาศาสนาพุทธนะ เปรียบเสมือนเราศึกษา ต้นไม้ แก่นของศาสนาพุทธก็คือวิมุตติหลุดพ้น <coughs> ลาภยศสรรเสริญมันมัน ไม่ใช่ศาสนาพุทธเลย มันเป็นโลกี ศีลสมาธิปัญญา มันก็เป็นแค่สะเก็ดแค่เปลือกแค่กระพี้ แต่วิมุตติต่างหากล่ะก็คือแก่น ก็คือนิพพานนะ ทีนี้เราจะวิมุตติหลุดพ้นได้เหตุแห่งวิมุตติห้า อาตมาก็นำเสนอไปแล้ว นะ ว่าเราจะต้องไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะยังไม่สิ้นก็สิ้น ก็จะบรรลุแดนเกษมจากโยคะ โอคะ ก็จะข้ามพ้นมหาสมุทรทั้งสี่ คือกามโยคะ หรือกามโภคะ ทิฏโทคะทิฏฐิภโวคะคือภพ วิโชคะคืออวิชชา ที่ มหาชนกว่าย ว่ายน้ำไป ข้ามมหาสมุทร เนี่ย นะ ข้ามได้เนี่ย ท่านใช้ความเพียร ทั้งๆที่ไม่เห็นฝั่ง เพียรไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งๆไม่เห็นฝั่ง ก็จะมีเต่ามาหนุน ก็เบาขึ้น เทวดาก็อุ้มขึ้นฝั่ง นิพพานได้เห็นไหมไอ้เนี่ยพิสูจน์ได้ ถ้าเธอไปไหว้แล้วให้เต่ามาหนุนไม่มีทาง ตาย ต้องเข้าใจด้วย นะ ทีนี้เหตุแห่งวิมุตติห้าก็คือฟังยายแสดงครวญนี้ ฟังก็คือฟังสุตตะฟัง ฟังเนี่ย <coughs> ฟังจากสัตบุรุษ บรรยาย พอฟังธรรมแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจ ฟังแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วเราจะรู้แจ้งอรรถ อรรถคือวัตถุประสงค์เป้าหมาย ของหลักธรรมนั้น รู้แจ้งธรรมก็คือหลักธรรม เราก็จะเกิดปราโมทย์ ปิติยินดี ฟังก็เข้าใจ ก็เกิดปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์ก็เกิดปิติเมื่อเกิดปิติกายเราก็สงบกายเราไม่ดิ้นไง พอเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ดิ้น ไม่ดิ้นไปไปหาสิ่งเราไปติด ไม่ดิ้นไปสิ่งหาสิ่งที่เราไปยึด เราไม่ทุกข์เราไม่ต้องไปผูกพัน หลักๆมีอยู่สี่ใช่ไหม มีลูกก็เหมือนผูกคอ มีทรัพย์สมบัติก็เหมือน ผูกขา สามีภรรยาก็ดึงแขน เนี่ยถ้าพ้นได้เราก็จะเบา นะกายก็สงบเมื่อกายสงบยามเราย่อมได้รับความสุข แต่เถอะเนี่ยความสงบเป็นสุขอย่างยิ่งอย่างนี้ สงบไม่ใช่ไปอยู่เฉยๆสงบ ไอ้นั่นไม่สงบไม่จริงหรอก อันนี้มันซื่อบื้อ สงบคือสงบจากสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกผูกพันพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้เลย เห็นไหม พระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้โดยไม่จำกัดกาลไง นะ เกิดความสุขเมื่อความสุขก็มีสมาธิจิตก็ตั้งมั่น ถ้าเธอมีทุกข์เธอจิตเธอตั้งมั่นไม่ได้หรอกเธอทุกข์อ่ะเธอก็ดิ้น นะ นี่เป็นเหตุแห่งวิมุตติ เธอก็สามารถที่จะพอฟังแล้วเธอก็ สามารถ ที่จะบรรยายให้เพื่อนเธอฟัง เธอเข้าใจแล้วนี่รู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมวัตถุประสงค์เป้าหมายหลักธรรมแล้ว อธิบายให้เพื่อนเธอก็ยิ่งจะมีปัญญามากขึ้นเธอสังเกตดูสิ ถ้าเธอฟังเรียนรู้อะไรมาเธอเฉย แต่ถ้าเกิดเธอฟังแล้วเธอบอกต่อบอกต่อเนี่ยนะ ปัญญาเธอจะเกิดมากขึ้น จะมีรายละเอียดเขาก็จะถามเธอเธอก็ตอบ เธอก็จะมีแง่มุมต่างๆขนาดพระเจ้าแท้ๆท่านยังฟังภิกษุใหม่เทศเลย ก็อย่างน้อยก็ได้รู้เออ มุมนี้ก็มุมคนนี้ก็มีมุมนี้ดีนะ พระพุทธเจ้าจึงให้ ให้ภิกษุ เทศไง ท่านเขาเปรียบเหมือนคนป่วย บางคนใช้ยาหาย บางคนใช้ยาไม่หายหรอกแต่คนมีคนดูแลก็หาย บางคนดูแลไม่หายหรอก แต่จะต้อง มีอาหารดีๆก็หาย บางคนก็หายเอง เพราะคนพูดแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน อย่างพระอานนท์ฟังพระเจ้าก็ยังไม่เข้าใจ จึงตรัสรู้ช้าไง ต้องไปฟังจากพระสารีบุตร นะก็เลยเข้าใจ ยายเธอก็สามารถบรรยายไป หลักธรรมอย่างนี้งี้พอเธอบรรยายเธอก็เกิดปราโมทย์เกิดปราโมทย์เกิดปิติกายของเธอก็ยิ่งสงบเมื่อกายสงบเธอก็มีความสุข เธอทำให้อื่นเขาพ้นทุกข์ได้เธอมีความสุขนะ คนอื่นเข้าใจ เออดีๆขอบคุณนะโมทนาเธอก็มีความสุขจิตเธอก็ยิ่งจะตั้งมั่น เพราะเธอมีปิติ นี่เป็นเหตุแห่งวิมุตติประการที่สองประการที่สาม แสดง แล้วก็ ฟังยายใช่ไหมแสดงแสดงเธอปฏิบัติตามด้วย แสดงทั้งกายวาจา ใจเธอแสดงออกมาให้เขาเห็นว่าเออเธอก็เป็นอย่างนี้ ฉันไม่ติดอย่างนี้หรอก ฉันไม่โกรธหรอก เนี่ยเธอแสดง แสดงคือปฏิบัติตาม หลักธรรมที่ได้มา แล้วข้อที่สี่เธอก็ใคร่ครวญไปด้วย ใคร่ครวญในธรรมที่เธอได้ฟังมาที่เธอได้ปฏิบัติที่เธอได้แสดงที่เธอบรรยายไป มันก็จะแจ่มแจ้งขึ้น จนจิตเธอตั้งมั่นเป็นสมาธินิมิต นิมิตคือเห็นร่องรอยของจิตเธอตั้งมั่นขึ้น จะเข้าหาเนญชาสมาบัติ เนี่ยเดี๋ยวจะว่าต่อไป เนี่ยนี่เหตุแห่งมุตห้า ที่จะทำยังไงที่จะบรรลุเร็ว พระเจ้าวางหลักไว้หมดเลย เหตุทำให้บรรลุเร็ว อยู่ในพระไตรปิฎกที่ยี่สิบสี่ข้อสิบเอ็ดหน้าสิบเจ็ด ในเสนาสนะสูตร พระเจ้าบอกว่าถ้ามีธรรมห้าต่อไปเนี้ย และอยู่ในเสนาสนะห้าต่อไปเนี้ย ไม่นานไม่นานนะ ก็จะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเข้าถึงได้ในปัจจุบัน คือเธอวิมุตติในปัจจุบัน ที่จะต้องมีตาหูจมูกลิ้นกาย ไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในปัจจุบัน ที่มันผ่านทางทวารนอกทวารใน เข้าไป ถึงจะชัด ไม่ใช่ไปหลับตาหลับตามันนึกเอาเอง มันเป็นสิ่งที่เธอนึกกับสิ่งที่เธอผ่านมาเท่านั้นแหละ เธอก็วาดฝันในอนาคตเธอต้องอย่างนี้อย่างนี้ ก็สิ่งที่เธอผ่าน มันไม่ใช่ปัจจุบัน มันเป็นอนาคตกับอดีต ก็เป็นการสร้างภพใหม่ขึ้นมาอีก นะ อาตมาก็ย่อยเธอสวิตงอามี สะกศรัทธา วิกวิริยะ นะ ตรงกับสัญชาติแห่งคนตรง บอกตรงๆไอ้สิ่งที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็ถามอาจารย์เอ๊ยยังมี มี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 นักบวชหลายคน ถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ก็ผมบวชนี่ผมก็จะพรากออกจากกามนะ แต่อยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวกลับมามีกามอีก แล้วมันเป็นเพราะอะไร พระพุทธเจ้าก็บอกเออสมัยเราเป็นโพธิสัตว์อยู่ยังไม่ได้ตรัสรู้ เราก็เป็นแบบเธอนี่แหละ เราพากออกจากพิมพาพากทั้งกายแล้ว เอาฟืนออกจากน้ำแล้ว ตากแดดแห้งแล้วเดี๋ยวกลับมามีอีก เพราะตัณหาเนี่ยมัน มันเป็นตัวพาเกิด มันเป็นยางเหนียว พ้นไม่ได้ง่ายๆโทสะจะง่ายกว่า เราก็คิดว่าเออเราต้องเจริญและทำให้มาก เธอเหมือนกันเธอต้องเจริญและทำให้มากเธออยากจะหลุดพ้นอะไร เธอก็ตั้งเป็นอย่างๆเรื่องๆไปอย่าไปตะกะมาก เอาทีละอย่างทีละอย่าง เมื่อเราฉีดน้ำ <coughs> เอารูเดียว มันก็จะแรง แต่ถ้ากระจายไปหลายรูมันไม่แรงหรอก งั้นเอารูเดียวมันจะแรงมันจะเชาะช่อนใช่เลยมันจะมีพลัง นะ อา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 พาธน้อยไม่ป่วยไม่ป่วยมาก ยิ่งหนุ่มสาวนี่ยิ่งดีเลย พอแก่แล้วป่วยแล้ว อาตมาบำเพ็ญ บำเพ็ญบารมีมา เธอเข้าใจกันไหมกว่า คือฟังคนที่มาฟังธรรมนี่มีเข้าใจเนี่ยมีบารมีระดับหนึ่งนะถึงฟังธรรมาเข้าใจ ทีนี้คนฟังแล้วไม่เข้าใจ เธอก็สามารถทำบำเพ็ญบารมีได้ พระเจ้าบำเพ็ญบารมียี่สิบอสงไขยแสนมหากัป กัปหนึ่งภูเขาแท่งทึบ สูงสิบหกยอด ยาวสิบหกยอด ร้อยปี เทวดาผ้าใยบัวมาลาดทีหนึ่ง จนพื้นเรียบนี่คือหนึ่งกัป อันนี้ยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปจึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะงั้นเธอก็เพียรดู นะ <coughs> ฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ทำไมเธอกินข้าววันละกี่เวลา สามเวลา เออ เธอฟังสามเวลาไม่ได้เลย เช้าเที่ยงเย็น บางคนแถมมือว่างอีก เวลาเธอไปจีบสาวอ่ะ เธอยังหมั่นเฝ้า หมั่นหาเขา แล้วนี่มันโลกุตระนะ มันยากกว่านั้นนะ อาทิตย์หนึ่งฟังครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้ง เธอเดินไปก้าวหนึ่งถอยหลังสองก้าว เดินอีกเดินก้าวสองก้าวถอยหลังสามก้าว แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง มันต้องเดินทุกวัน ต้นไม้มันเจริญทุกวัน มันไม่หยุดหรอก แต่เธอหยุด เดินวันนี้ก้าวหนึ่ง พรุ่งนี้ก้าวหนึ่ง เดินทุกวัน ถ้าวันไหนมีแรงก็เดินสองก้าว ไปตลกก็ไปแสดงเนาะ บอกให้ซื้อสองเก้า มีสองเก้า มันก็ซื้อมาก็เก้าเก้าสองตัวก็สองเก้า โอ้เรื่องเยอะแยะ เพราะงั้นบำเพ็ญบารมีแบบนี้ ฟังบ่อยๆ เวลาเราว่ายน้ำอะ เราต้องจ้วงบ่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา เธอเออจ้วงขวา ซ้ายไม่จ้วงไม่เกียด เธอ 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 เธอก็จม ขาซ้ายทุ่ม ขาขวาไม่เอาขี้เกียจเว้ย หยุดนิ่งซะ เธอก็จม ทั้งซ้ายทั้งขวาต้องจ้วงทุกวัน มันจะพยุงตัวเธอขึ้น นะ เนี่ย <coughs> สวิ ตรง อา อาพาธน้อยใช่ไหม และมีปัญญา มีปัญญาแห่งความเกิดความดับ คุณและโทษและเครื่องสลัดออกจากสิ่งที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันนะ เห็นความเกิดยังไง เฮ้ย เกิดชอบเลยเว้ย เฮ้ย เกิดไม่ชอบเลยเว้ย เฮ้ย นิ่ง อมิตรพุทธ อมิตรพุทธ ใช้เจโตก่อน พิจารณา เราจะไปโกรธเขาทำไม เขาไม่รู้อ่ะ เด็กน้อยอ่ะ แต่เด็กน้อยมันหัวมันงอกอ่ะ แต่มันไม่รู้มันก็เหมือนเด็กน้อย ไปโกรธเขามันก็ไม่รู้เรื่องหรอก นะ ความรู้การศึกษาเขาได้แค่นี้ ก็แค่นี้ บารมีเขาได้มาแค่นี้ เธอจะไปถือเด็กยังไง เธอโกรธเด็กไหม เธออุ้มเด็กน้อยๆอ่ะ ทีนี้ก็ตบหน้าแชะ เธอโกรธเด็กไหม แม่ฮาน่ารัก จูบก็ซะอีก เขาก็เด็ก เขาก็ตบหน้าเธออีก เธอก็โอ้จบ มันจบไม่เจ็บหรอก มันไม่รู้อ่ะ แม่เมื่อมันยังตบซะเลย แม่มันยังถีบอยู่ในท้องมันยังถีบซะเลย นะมีปัญญาเห็นความเกิดแล้วเธอก็ดับมัน ใช้สมถะกดข่ม มีปัญญาเท่าไหร่เอาเข้าไปเต็มที่ คุณ คุณเพราะมันกำหนัดยินดี ก็ได้ชั่วครู่ โทษของมันมันจะแปรเปลี่ยนแปรปรวนไปเสมอ เพราะมันแปรปรวนไปเถอะทุกข์แล้ว เครื่องสละออกก็คือกำจัดฉันทราคะ กำจัดความยินดี ฉันทะคือเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเธอ ราคะความยินดี เธอกำจัดออกไป นี่คือกำจัดฉันทราคะ เนี่ย สวิเธอมีธรรมห้า สวิตงอามี และอยู่ในเสนาสนะห้า แต่ก่อนอื่นเธอก็อย่าลืมนะ คบสัตบุรุษก่อน แล้วก็ฟังธรรมจากท่านให้บริบูรณ์ แล้วก็มีสมาธิก่อน นะ เข้าใจแล้วเธอก็ฟังและตั้งใจ อยู่ในที่อยู่ห้าประการต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่ใกล้ไม่ไกลนัก ทางไปมาสะดวก กลางวันไม่พลุกพล่าน กลางคืนเสียงน้อย ไม่อึกทึก มีสัตว์ต่างๆ เหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานมีน้อย พระไตรปิฎกเสือกคลาน กระทบน้อย ข้อสอง ที่อยู่นะมีปัจจัยไม่ฝืดเคือง สาม มีสัตบุรุษ ที่เป็นพหูสูตรอยู่ในเสนาสนะนั้น ถ้าเธออยู่ที่อยู่ไม่มีสัตบุรุษนะ เธอสงสัยอะไรถาม ไม่ใช่ไปถามใคร แล้วก็ลืม เมื่อมีสัตบุรุษอย่างนั้น สี่ เธอก็สามารถเข้าไปหาตามเวลาสมควร แล้วก็สอบถามปัญหาของท่าน ว่าเออ พุทธพจน์นี้ว่ายังไง ความหมายว่ายังไง เนื้อความเป็นยังไง จนกว่าเธอจะเข้าใจ เรียกว่าฉากฉาไง จะเพิ่มสนับสนุนให้เธอมีสัมมาทิฏฐิมากขึ้น ก็ห้า แล้วท่านก็เปิดเผย ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เธอก็จะบรรเทาความสงสัย และเป็นสัมมาทิฏฐิมากขึ้น นี่สนับสนุนเธอบรรลุไว นะ ต่อไปก็จะพูดถึง บารมี ทบทวนคำว่าบารมี บารมีนี่แปลว่าทำได้ พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีเยอะอ่ะ บอกแล้วยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัป จนสิบชาติสุดท้าย เรียกว่า บารมีสิบทัศ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบแปด มหานิบาตชาดกสามสิบสาม สโมทนกะ คถา ไปอ่านดู เธอก็เธอก็ปฏิบัติสี่ข้อบารมี เธอปฏิบัตินี้เธอบำเพ็ญบารมีสิบไปในตัวนะ หนึ่ง เธอบำเพ็ญทานบารมี ไม่ต้องถึงขนาดพระเวสสันดรหรอก ทานลูกทานเมียทานช้างทานสมบัติ เอาแค่ ทานสมบัติเล็กๆน้อยๆให้คนเฒ่าคนแก่ นะ ทานสมบัติเล็กน้อยคนเฒ่าคนแก่ไปทานบารมี ทีนี้ข้อสองก็โดยใช้ศีล ศีลก็เวรมณีเธอไปติดไปยึดไปผูกพันนั่นแหละ ไม่ต้องถึงขนาดภูริทัตหรอก ข้อสามเนคขมะบารมีออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน คือออกจากราคะโทสะโมหะนั่นแหละ สี่ก็มีปัญญาบารมี มหามโหสถ รู้ความจริงจะทำความเป็นจริงเนี่ย รู้บุญรู้บาป รู้ดีรู้ชั่ว นะ พูดถึงบุญอีกนิดนึง ก็กลับนี่นอกเรื่องนิดนึง บุญอาตมาก็จะเอาของ คราวที่แล้วพูดถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้านะเป็นหนังสือแจก ทีนี้ของดูของ พรหมพระพรหมคุณาภรณ์พระอประยุตโต ปัจจุบันนี้เป็นพระพุทธโฆษาจารย์ นะ ท่านแปลไว้ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสอง พจนานุกรม บุญคือเครื่องชำระสันดาน ความดีความประพฤติชอบทางกายวาจาใจ เป็นบุญเป็นกุศลชำระสันดานของผู้กระทำให้สะอาด ใช่ไหมก็เหมือนกัน พจนานุกรมฉบับ หลวงเราไปดูที่หอสมุดแห่งชาติ สมัยนั้นสมัยเด็กๆเปิดดูไอ้บุญหมายความ บุญคือการทำความดีสูงสุด ในศาสนาพุทธ ก็คือนิพพานหลุดหลุดพ้นนั่นแหละบุญ มันก็ใดเดียวกันเห็นไหมล่ะ ใดเดียวกันเหมือนกันหมดเลย ทีนี้พูดถึงบุญแล้ว อันนะเพิ่มปัญญาให้เธอหน่อยแล้วกัน บอกแล้วฟัง อาตมาอยากให้มีปัญญา ก็บอกแล้วนะสัตบุรุษก็ ไม่มีอบายมุขหรอก ไม่ไปชวนให้เธอไปเที่ยวหรอก บางคนชอบไปเที่ยวต่างประเทศ หมดเงินเยอะแยะ ปะโถ มาเที่ยวประเทศไทยก็เหลือเฟือแล้ว ไอ้เธอจะไปเที่ยวที่ไหน มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ มีคนสัตว์สิ่งของ โอ้หมดเวลาแล้วนะ ไปไม่ถึงไหน อ้าวนี่ก็พอสมควรนะอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ